หลังจากที่เราเลือกบ้านและโอนย้ายบ้านเรียบร้อยแล้ว วันนี้เรามาดูทริคในการย้ายของเข้าบ้านกันครับ และทริคสำคัญแรกที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือ การแพ็คของเป็นกระเป๋าเดินทางไว้สำหรับชุดเดินทาง 10 วันครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมให้ข้อแรกแบบนี้ก็คือ เพราะว่าไม่มีทางแน่นอนครับที่เราจะย้ายของและขนของให้เสร็จได้ภายในวันเดียวครับ มันจะมีของจุกจิกชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มากมายที่เราต้องจัดการกระทั่งบ้านเก่าจนมาถึงบ้านใหม่ ในขั้นตอนนี้แหละครับเราจะพบเจอกับปัญหาในการหาของไม่เจอ หรือบางทีก็มีเรื่องวุ่นวายต่างๆ มากมาย ที่ให้เราต้องจัดการ ดังนั้นการแพ็คของเดินทางสำหรับ 10 วัน ซึ่งในนั้นจะประกอบไปด้วย ของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้าในการไปทำงาน หรือการใช้แปรงสีฟันยาสีฟัน เหมือนเราเดินทางไปเที่ยวดีๆนี่เองแหละครับซึ่งนั่นจะทำให้คุณไม่เหนื่อยมาก และสามารถช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากที่สุด เนื่องจากว่าของจำเป็นที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อยู่ในที่เดียวกันและพร้อมใช้แล้วครับอย่างน้อยบ้านเราจัดไม่เสร็จ แต่ว่าเราก็ยังสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ส่วนข้อถัดไปก็คือเราต้องกำหนดการย้ายวันบ้านให้ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้ติดต่อจัดการต่างๆ ได้อย่างถูกต้องครับเมื่อเรากำหนดวันได้แล้ว เราก็มาตรวจสอบทรัพย์สินนะครับโดยผมจะแยกทรัพย์สินอยู่เป็น 3 ประเภทก็คือ 1. ของขนาดใหญ่ที่ติดตั้งแล้วเราเคลื่อนย้ายไม่ได้ เช่นแอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่มีขนาดใหญ่ที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการขนย้ายหรือติดตั้งใหม่ เราจะได้นัดวันเข้ามาทำการได้ถูกต้องครับ 2 ของที่เราย้ายเองได้ แล้วก็ทำการแยกแบ่งประเภทไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ ของเหลวให้ใส่ถุงซิปล็อกไว้ ในช่วงก่อนที่เราจะย้ายขึ้นบ้านใหม่ ก็จะมีพัสดุต่างๆ ที่เราสั่งมาเตรียมไว้สำหรับบ้านใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็เก็บกล่องหรือโฟมกันกระแทกที่มากับพัสดุครับมาใช้ในการเคลื่อนย้ายของได้เช่นกันครับ อย่างพวกถ้วยจานเซรามิกครับให้เราห่อหุ้มด้วยแรปที่ใช้แล้วก็ได้นะครับ หรือจานระหว่างจานที่เราซ้อนเนี่ยให้เราซื้อจานโฟมมาคั่นแต่ละชั้น อันนี้ก็สามารถกันกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วก็แพ็คในลังพลาสติกที่แน่นหนาที่สุดดูให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าจานชามกระเบื้องเซรามิกมีน้ำหนักค่อนข้างมาก แล้วก็อันตรายในการขนย้าย ส่วนของที่อยู่ตามตู้ต่างๆ ให้เราลองเปิดดูว่ามีอะไรที่เราไม่ได้ใช้แล้วบ้างครับ และให้ทำการจัดการในขั้นตอนต่อไปครับ ถ้าไม่ได้จำเป็นจริง ๆ เราก็ไม่ต้องเคลื่อนย้ายออกมาครับ เพียงแค่ว่ามัดหรือจัดเก็บให้ดี เราซีลตู้นั้นได้เลยครับ ให้เราลองเช็คลองขยับตู้นั้นด้วยคนเดียวก่อนครับ ว่ามันสามารถยกหรือขยับได้หรือไม่ ถ้าสามารถยกหรือขยับได้ ให้เราแรปตู้ไว้ได้เลยครับ เราจะได้ไม่ต้องจัดของใหม่ในตู้ครับ และของสุดท้ายอีกประเภทหนึ่งก็คือ ของที่เราไม่ spark joy ครับ นั่นหมายความว่าเป็นของที่เราเก็บไว้อาจจะได้ใช้ แต่เราไม่ได้แตะมาเกินกว่า 3 ปีแล้วครับ ซึ่งผมมีวิธีการจัดของประเภทนี้ดังนี้ครับ ขาย แจก ทิ้ง เสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองทำ list เอาไว้ แล้วก็ mark ของต่างๆ ด้วยเทปกาวสีครับ ชั้น 1 จะเป็นชั้นที่มีของมากที่สุด พวกกล่องต่างๆ ผมจะไม่แปะสีเลยครับ เพื่อที่คนขนส่งจะได้รู้ด้วยว่าพัสดุนี้ไม่มีสีวางที่ชั้น 1 ส่วน mark กล่องที่มีสี ผมก็จะแปะตามห้องเลยครับ อย่างเช่น ห้องนอนสีนี้กล่องผมก็จะ wrap ด้วยเทปสีนี้ หรือติด Post-it สีนี้ไว้ครับ เพื่อช่วยทำให้การขนย้ายนั้นง่ายขึ้นครับ พนักงานที่มาช่วยเราขนย้าย ก็จะสามารถดำเนินงานด้วยตัวเองเลยครับ เราไม่ต้องยืนคุม สะดวกรวดเร็วและจบง่ายๆ ภายใน 1 วันเองครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้บ้านที่ถูกใจอยู่แล้วมีความสุขนะครับ